โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะผมก็วันนี้มาอยู่ในเกม Genshin Impact นะผมก็ โอเค วันนี้จะมาตามหาโปสเตอร์นะครับผม ก็มีทั้งหมด4 4ใบนะผม ให้มันตามหาผม ให้ตามหาในเมืองเมืองนี้นะผม โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปจุดแรกนะ ก็เร็วๆเลยนะผม ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะผม Let's go มันจะอยู่ อันแรกจะอยู่ข้างบนนี้นะ โอเค เดี๋ยวขึ้นก่อน มันจะอยู่บนหลังคานะครับผม นี่เจอแล้ว นี่เรียบร้อยครับ1แผ่น โอเค เดี๋ยวไปจุดที่2กันเลยนะผม โอเค จุดที่2ผมก็จะอยู่นี่ครับผม ดูจากแผนที่นะก็จะอยู่นี่ แถวนี้นะผมนี่จะอยู่ตรงนี้ นะสังเกตจากแผนที่จะมีรูปแก้ว แล้วก็อยู่บนหัวของแก้วของแผนที่นะผมนี่หันมา ปั๊บ เดี๋ยวอันนี้ใช่ไหมโอเคนี่ ปั๊บแล้วทำไมถูกพามาอยู่ข้างล่าง โอเค เดี๋ยวไปหาอันต่อไปครับผม โอเคครับ อันต่อไปนะครับผมให้ดูจากแผนที่นะ จะอยู่ใกล้ๆไอ้ช่างตีเหล็กนะผมนี่จะอยู่ข้างบนนะ บนหลังคานะผม ให้ดูจากแผนที่เอานะฮะ เนี่ยผมมันจะแอบอยู่ตรงนี้ครับผมนี่ เก็บขึ้นมา ปั๊บ โอเค ต่อไปไปหาอันสุดท้ายกันครับผม ไปเลย โอเค อันต่อไปก็จะอยู่นี่นะครับ บนหลังคานะครับของ นี่นะผมนี่ ดูจากสังเกตจะเป็นสัญลักษณ์ของรูปดาวนี่ครับผม นี่แล้วจะมีบ้านอยู่ไกลๆครับเป็นหลังเดียวครับ โดดๆเลย โอเค กระโดดขึ้นไปเลย นี่มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้ ครับ โอเค เก็บ โอเค ไปตาม quest ของมันเลยนะครับผม ไป ส่ง quest
行くわよ。
โอ้ เหนื่อยโคตรเร็ว โอเค quest ก็เสร็จเรียบร้อยผมก็ประมาณนี้นะผม โอเคสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะผม
行くわよ。
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม บ๊ายบาย